ข่าวดีพี่น้องประชาชนใครที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังอย่าลบทิ้งนะคะ ล่าสุดค่ะมีการยืนยันจากท่านนายกรัฐมนตรี อาจจะมีการใช้ข้อมูลผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังและมีการเขียนบล็อกเชนไว้ข้างหลังในการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตในครั้งนี้ ในส่วนของการให้สัมภาษณ์ของท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ และที่สำคัญหลายคนรอคอยว่าการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตนี้จะสามารถซื้อสินค้าอะไรได้บ้างนอกจากการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคดาวน์รถได้ไหมนะคะ ซื้อทองคำได้ไหม รวมไปถึงการซื้อโทรศัพท์มือถือแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าด้วย วันนี้มีคำตอบมาฝากคุณผู้ชม และในส่วนของภาคธุรกิจเอกชนต่างๆ ตอนนี้ก็มีการวางแผนเพื่อที่จะเตรียมกระตุ้นเศรษฐกิจเม็ดเงินกว่า ห้าจุดหก แสนล้านบาท ในการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็รองรับนโยบายแจกเงินดิจิทัลจากทางรัฐบาลแล้ว ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆกันในช่องเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะคะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตข้อมูลข่าวสาร และเป็นข่าวดีสำหรับการแจกเงินตามนโยบายแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตของทางรัฐบาลนะคะ ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยอายุ สิบหก ปีขึ้นไป มีสัญชาติไทยมีบัตรประจำตัวประชาชน โดยไม่ต้องลงทะเบียนไม่มีโทรศัพท์มือถือ ก็สามารถใช้วงเงินตรงนี้ได้ทุกคนทั่วประเทศ และเงื่อนไขในการใช้จ่ายต้องอยู่ในระยะเวลา หก เดือนเท่านั้น และที่สำคัญเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้น ส่วนเรื่องของระยะทางนะคะคุณผู้ชม ที่มีปัญหาในเรื่องของการใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นในส่วนของต่างจังหวัด หรือว่าในส่วนของพื้นที่ห่างไกล ที่ไม่มีร้านค้านะคะ ในการเข้าร่วมโครงการก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนขยายระยะทาง ในการใช้จ่ายตามที่อยู่ทะเบียนบ้านเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนมากยิ่งขึ้น อาจจะมีการขยายระยะทางเป็นในส่วนของจังหวัดหรืออำเภออย่างเงี้ยก็ต้องรอติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งตอนนี้ในในส่วนของภาคธุรกิจค้าปลีกค้าส่งห้างสรรพสินค้าต่างๆ ร้านค้าโชห่วยต่างๆ ตอนนี้ก็เตรียมแผนในการรองรับชิงในส่วนของเม็ดเงินที่จะมีการเพิ่มกำลังซื้อกว่า ห้าจุดหก แสนล้านบาทตามนโยบายแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตของทางรัฐบาลนะคะ ซึ่งนายกเศรษฐาก็มีการระบุไว้ตอนที่เข้าให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน เข้าไปทำงานที่ทางกระทรวงการคลังวันแรกว่าในส่วนของการใช้ข้อมูลต่างๆ อาจจะมีการใช้ข้อมูลผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ซึ่งภาคธุรกิจต้องเตรียมความพร้อมแล้วก็เตรียมแผนในการรับการรองรับตรงนี้ ข้อมูลตรงนี้นะคะ ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังมีพี่น้องประชาชนกว่า สี่สิบ กว่าล้านคนที่มีข้อมูลผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง โดยจะมีการนำแอปพลิเคชันเป๋าตังนี้มาต่อยอดในส่วนของการเขียนบล็อกเชนกำกับไว้ข้างหลัง ในการใช้จ่ายผ่านนโยบายแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตในครั้งนี้ด้วยค่ะเอาละค่ะ ใครที่ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การซื้อสินค้านะคะ ตอนนี้โทรศัพท์มือถือน่าจะซื้อได้แล้วค่ะคุณผู้ชมรวมไปถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็สินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆ และตอนนี้ก็ต้องมาลุ้นอีกครั้งหนึ่งว่าการขยายระยะทางในการใช้จ่าย ในส่วนของต่างจังหวัดที่ไม่ครอบคลุมในเรื่องของการอำนวยความสะดวกความสบาย ในการใช้จ่ายผ่านร้านค้าต่างๆ จะมีการปรับรัศมี สี่ กิโลเมตรออกไป ให้เป็นทั้งอำเภอหรือว่าทั้งจังหวัดได้หรือไม่ก็ต้องติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันอีกครั้งหนึ่ง นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝาก หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ